เรียกได้ว่าปีเว้นปีเลยนะครับสำหรับหนังสยองขวัญแห่งชาติของไทยอย่างธี่หยดที่เดินทางมาถึงภาคที่ 3 แล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับยังคงตื่นเต้นที่จะได้ดูกันอยู่ไหมสำหรับผมแล้วก็ต้องตอบว่าใช่ครับยังไม่เบื่อแล้วก็รอหนังธี่หยดอยู่เสมอนี่คือไตเติ้ลที่เหมือนเป็นเสาหลักของวงการผีไทยในยุคหลังครับยังไงก็ไม่พลาดแต่ก่อนที่หนังจะฉายแอบลุ้นอยู่นิดหน่อยครับเพราะมีการเปลี่ยนตัวผู้กำกับจากเดิม2ภาคแรกที่กำกับโดยคุณคุ้ยทวีวัฒน์ถอนตัวออกจากโปรเจกต์ไปแล้วก็ได้คุณแป๊บนฤทธิ์มาคุมบางเหียนแทนครับเอาละครับอยากรู้เหมือนกันว่าจะมีไอเดียหรือว่ารสชาติแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนดูจากตัวอย่างแล้วก็ ออกไปแนวแอคชั่นบู๊ซะยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับแต่ว่าผีชุดดำก็ยังกลับมานะครับโดนขนาดนั้นแล้วก็ยังอุตส่าห์กลับมาได้การเดินทางของยักษ์และครอบครัวตัวยอดงผีคราวนี้จะน่าสยดสยองแค่ไหนวันนี้จะมาแบ่งปันให้ฟังกันครับกับรีวิวธี่หยดภาคที่3ครับ by mheemovie แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรากันก่อนนะครับกลับมาอีกครั้งครับกับ KAÏ Grooming ตัวช่วยที่ดีที่สุดของผู้ชายทุกคนครับเครื่องโกนขนน้องชายที่ทุกคนต้องมีครับบอกเลยว่าชีวิตเปลี่ยนแปลงจริงหลังจากได้ลองใช้ KAÏ Grooming ครับมันทั้งรู้สึกสะอาดสบายแล้วก็มั่นใจมากยิ่งขึ้นข้อนี้เนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะครับที่สำคัญเวลาใช้เนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยด้วยเพราะว่าเจ้านี่เนี่ยมีนวัตกรรม SafeTech ครับใบมีดที่ป้องกันการบาดเดี๋ยวลองให้ดูครับ เห็นไหมครับ เปลี่ยนมุมก็ได้นี่ ไม่ต้องกังวลเรื่องการบาดเลยครับอยากจะใช้มุมไหนท่าอะไรแปลกๆก็ได้หมดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากทั้งสะอาดแล้วก็สบายแบบคูณ2ครับต้องใช้คู่กับเจ้านี่เลย KAÏ Cleanser ครับผลิตภัณฑ์ล้างน้องชายที่ออกแบบมาเพื่อล้างน้องชายโดยเฉพาะครับมี2สูตรด้วยกันสูตรอุ่น Relaxing Warm ครับสูตรเย็น Refreshing Cool ชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นเลยของผมเนี่ยใช้สลับกันจะได้ไม่เบื่อลองซื้อไปทั้ง2อันเนี่ยดีมากๆครับคำถามสำคัญก็คือแล้วมันดีกว่าสบู่ปกติเหรอทำไมต้องใช้อันนี้ด้วยดีกว่าเยอะครับด้วยค่า pH ที่ออกแบบมาเพื่อน้องชายของเราโดยเฉพาะมันจะไม่ระคายเคืองไม่แสบไม่คันอะไรแบบนั้นเลยแล้วไอ้ความรู้สึกสะอาดสบายเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่หลังจากใช้เสร็จผ่านไป10นาทีหายอะไรแบบนั้นมันอยู่กับเราไปทั้งวันเลยครับยังไงก็ต้องลองซื้อมาลองใช้ให้ได้เจ้าตัวนี้เนี่ยเจ๋งสุดๆครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะลองซื้อตอนนี้ KAÏ Grooming เขามีโปรโมชั่นพิเศษในวันที่30กันยายนนี้ครับเครื่องโกนขนน้องชายครับลดเหลือแค่ 1,491 บาทเท่านั้นอยากลองก็ต้องไปซื้อตอนนี้เลยครับส่วน KAÏ Cleanser เนี่ยลดเหลือแค่187 บาทเท่านั้นถ้าอยากลองก็ต้องซื้อช่วงนี้เท่านั้นเลยนะครับจะซื้อทั้งทีก็ต้องเอาให้คุ้มนะครับย้ำอีกครั้งครับ30กันยายนนี้ยังไงก็อย่าลืมไปลองหาซื้อ KAÏ Grooming กันดูนะครับสามารถกดได้ที่ลิงก์ที่วิดีโอนี้ได้เลยหรือจะกดที่ description หรือ top comment ก็ได้อันนี้เนี่ยได้ของแท้แน่นอนในตลาดมีของปลอมด้วยถ้าอยากซื้อจริงๆก็กดที่พวกเราเนี่ยแหละครับได้ของแท้แน่นอน 100% ยังไงก็ฝาก KAÏ Grooming เอาไว้ด้วยนะครับ หลังจากเหตุการณ์ร้ายจากฝีมือของผีชุดดำผ่านพ้นไปครอบครัวตัวยอได้กลับมามีชีวิตปกติสุขอีกครั้ง ยักษ์เริ่มนึกถึงการกลับไปทำในสิ่งที่ตัวเองรักคือการเป็นทหารแต่แล้วเรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อยี่น้องสาวคนเล็กของบ้านโดนจับตัวไปโดยพวกผีปริศนาที่ยักษ์ไม่เคยพบเจอมาก่อนครั้งนี้ยักษ์และจ่าประพันธ์ต้องรีบออกเดินทางเพื่อตามหายี่ก่อนที่เรื่องเลวร้ายจะเกิดขึ้นเส้นทางนำพาพวกเขาไปสู่ดินแดนในป่าที่ลึกลับยิ่งกว่าครั้งไหนและการเดินทางครั้งใหม่นี้จะพาพวกเขาไปเจอกับจุดเริ่มต้นของความสยองเกินคาดเดาอะไรกันแน่ที่รอยักษ์อยู่ที่ปลายทางครอบครัวตัวยอคราวนี้จะมีใครต้องเสียสละอีกไหมติดตามหาคำตอบได้ในธี่หยด3ครับ นี่คือธี่หยดที่พวกเราชอบน้อยที่สุดในบรรดา3ภาคที่ได้ดูมาครับอันนี้เนี่ยชัดเจนสุดๆในความรู้สึกโอเคแหละด้วยความที่เป็นหนังแถวหน้าของไทยธี่หยด3ก็ยังคงไว้ซึ่งคุณภาพอยู่บ้างงาน production ฉากซีนต่างๆและบรรดานักแสดงหน้าเก่าครอบครัวตัวยอที่ยิ่งเล่นก็รู้สึกว่าเข้ามือมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะตัวละครนี้ครับยี่คราวนี้เนี่ยโตขึ้นเยอะมีบทบาทเด่นๆได้ไม่แพ้ยักษ์ด้วยแถมผมคิดว่าแอบน่าตื่นตากว่าพอสมควรตื่นตาแบบไหนก็ให้ไปเซอร์ไพรส์กันในโรงแล้วกันครับไม่อยาก spoil แต่ว่าภาคนี้คือภาคที่หนูนีน่าเนี่ยได้ปล่อยของเต็มที่ครับยกระดับการแสดงออกมาได้ดีจริงๆจนแอบคิดนิดหน่อยว่าจะมีภาคแยกเป็นของตัวเองหรือเปล่าน้องแกให้ feel ตัวละครเอกในเกมผีญี่ปุ่นมากๆครับ performance ของนักแสดงเนี่ยผมคิดว่ายอดเยี่ยมที่สุดของธี่หยด3เลยครับ เอ๊ะ เอาล่ะสิ ถ้าตามรีวิวช่องเรามาเยอะเนี่ยจะรู้เลยนะครับว่าปกติจะยกสิ่งนี้มาพูดหลังสุดเสมอครับแต่การที่ยกมาพูดตอนต้น ก็แปลว่า ใช่ครับ นอกจากเรื่องนักแสดงแล้วส่วนอื่นๆของหนังในความคิดของพวกเรายังห่างไกลจาก2ภาคแรกอยู่พอสมควรครับความเอ๊ะเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงนาทีแรกๆของหนังเลยนะครับตั้งแต่ฉากแรกเลยแหละจะใช้คำว่ายังไงดีล่ะมันเป็นการเปิดที่โอเคนะครับหากมองในแง่ของเรื่องราวครับมันดราม่ามากเป็นอะไรที่หนักยิ่งกว่าภาคแรกเองแต่ในการออกแบบฉากการนำเสนอ มันไม่ค่อย impact มากพอครับทำให้เกิดความรู้สึกไม่ถึงก็รู้สึกน่าเสียดายครับและปัญหานี้ก็เกิดขึ้นแทบจะตลอดเวลาในการดูธี่หยด3ครับ และมันก็หนักขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะช่วงสุดท้ายครับในช่วงแรกๆเนี่ยการไม่ถึงนี้ยังไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเท่าไหร่เพราะหนังมีฉาก set up ของพวกพี่น้องตัวยอด้วยตามดูมา3ภาคแล้วก็คงไม่สงสัยในความรักเคมีที่พวกเขามีต่อกันใช่ไหมครับมันก็เลยดูเพลินๆไปได้เรื่อยๆเหมือน feel มาอัปเดตชีวิตกันครับดูมาหลายภาคขนาดนี้ก็ไม่แปลกใจที่จะรู้สึกผูกพันกับบรรดาตัวละครนี่คือหนัง Family อย่างแท้จริงครับยิ่งกว่า Fast and Furious แต่พอหนังเริ่มจับพวกเขาแยกออกจากกันเรื่องราวก็ดำเนินต่อไปพร้อมๆกับเริ่มโยนบรรดาฉากสยองขวัญใส่คนดู ตรงส่วนนี้นี่แหละครับที่เริ่มจะมีปัญหาเป้าหมายของหนังมันชัดเจนครับมี quest ให้ทำตามหาใครที่หายตัวไปหายไปที่ไหน เรียกได้ว่าชัดแบบไม่มีหลง แต่ระหว่างทางนั้นมันกลับดูสเปะสปะอย่างน่าเหลือเชื่อครับ หนังภาคก่อนๆเรามีตัวร้ายหลักตัวเดียวครับคือผีชุดดำ พี่แกหลอกยังไงมาแนวไหนจะสะกดก่อนไหมหรือจะทำอะไรก่อน เราคนดูรับรู้สถานการณ์ความหนักเบาของเหตุการณ์ได้ครับลำดับความเข้มข้นของหนังที่ไล่หนักขึ้นไปเรื่อยๆยิ่งใกล้ไคลแม็กซ์ก็ยิ่งเดือดแต่ในภาค3เนี่ยต่างออกไปมากครับมีผีเยอะขึ้นหลากหลายรูปแบบมากขึ้นแต่มันมาแบบเรื่อยๆครับคนละทิศคนละทางเหมือนดูคลิปรวมฮิตฉากสยองขวัญจากหนังดังและที่สำคัญคือไม่ได้มีการบิวเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นรวมฮิตใช่ไหมครับคุณมานั่งดูก็ดูว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นเลยประมาณนั้นแล้วมันก็จะมีผีร้ายหลักที่คล้ายๆผีชุดดำอยู่2ตัวครับแต่มันมาแบบงงๆฉากเปิดที่เห็นใน trailer เนี่ยเดินห้อยตัวประกอบร่าง ไม่รู้ว่าทำทำไมแต่หลังจากนั้นก็ไม่ทำอีกเลยเอ้าสรุปคืออ๋อเป็นผีก็เลยต้องหลอกใช่ไหมอะไรประมาณนั้นครับด้วยความที่มันเยอะแต่ไม่หนักนี่แหละครับเลยทำให้ฉากหลอกต่างๆมันไม่ได้น่าจดจำเท่าไหร่แถม mechanic เล่นกับความเชื่อใจผีปลอมเป็นคนได้มันถูก reuse ใช้ซ้ำบ่อยมากจริงๆจนเหนื่อยที่จะลุ้นแล้วเหรอครับว่าฉากนี้มันจริงหรือไม่จริงกันแน่ความน่ากลัวคือถือว่า drop ลงไปเยอะครับอันนี้ต้องพูดกันตามตรงซึ่งในหนังเนี่ยก็จะมีอะไรแบบนี้ให้ดูเรื่อยๆเลยครับก็อาจจะต้องลองดูด้วยตัวเองว่าคิดเหมือนพวกเราหรือเปล่าพอเห็นแบบนี้เนี่ยก็นึกไปถึงฉากภาคแรกนะครับผียาย ฉากมองลงมาจากชิงช้าในภาคแรกเนี่ยโอ้โหมันติดตานะครับ เสียงหัวเราะตอนถอนฟันแย้มอะไรแบบนี้เนี่ยก็ยังติดหูอยู่เลยต่อมาพูดถึงฉากแอคชั่นกันดีกว่าครับเป็นยังไงกันบ้างก็สนุกดีครับฉากเท่เยอะ พี่ยักษ์อีกนิดเดียวเนี่ยก็จะอยู่ในมหาเวทผนึกมารได้แล้วครับเผลอๆเก่งกว่ายูจิอีกคนอะไรใช้หมัดแก้ปัญหาในหนังผีได้หลายอย่างมากครับชอบเบียวๆชอบเวอร์งานนี้มาเต็มแบบจุใจเท่สุดๆอันนี้ไม่ได้แบบแซวนะแต่เขาเท่จริงๆเสียดายนิดหน่อยความดิบๆการปะทะแบบมันๆในภาคที่แล้วเนี่ยมันหายไปครับใครจำการกระทืบผีซีนแรกในภาคที่2ได้ไหมครับยังไม่มีอะไรแบบนั้นในภาคนี้ครับมันดูสวยขึ้นแต่ก็ดุดันน้อยลงอีกจุดที่น่าสังเกตของธี่หยด3เลยก็คือการเกลี่ยบทของตัวละครดูจะมีปัญหาครับหลายคนอาจจะแย้งว่าธี่หยดมันเป็นหนังที่มีตัวละครแบกอยู่แล้วภาคแรกก็เป็นยักษ์กับแย้มภาค2ก็เป็นยักษ์หยาดแย้มมันไม่เคยเป็นหนังที่ตัวละครต้องเด่นพร้อมๆกันซะหน่อยก็ใช่ครับแต่ในภาคที่3เนี่ยเริ่มต้นด้วยการทำให้เรามีความหวังครับให้ตัวละครพี่น้องยอมาใช้จนครบเลยมันดูเหมือนจะมีอะไร แต่ยิ่งดูไปเรื่อยๆจนถึงช่วงไคลแม็กซ์ทุกอย่าง ก็ไม่มีอะไรอยู่ดีครับผมดูแล้วสงสารยอดกับยศมั่งไม่มีบทจริงๆคืออย่างน้อยอ่ะให้เป็นตัวถ่วงก็ยังดี ก็ยังไม่ได้เป็นเลยครับดูไปก็หวังว่าเขาจะได้ทำอะไรกันบ้างสุดท้ายไม่ได้ทำอะไรจริงๆมันก็เลยกลายเป็นความน่ากลัวที่ไม่สุด ซ้ำซากแล้วก็ความสัมพันธ์กับตัวละครที่แทบไม่พัฒนาระหว่างเรื่องส่งผลให้ไคลแม็กซ์ของตัวหนังนั้นจืดจนน่าเสียดายเลยแหละครับ บ่นเยอะนิดหน่อยแต่เอาจริงๆแล้วหากไม่ได้คาดหวังเยอะจนเกินไปธี่หยด3ก็ยังเป็นหนังสยองขวัญที่ดูได้สบายๆครับมาตรฐานสูงไม่มีตกทั้งงานภาพแล้วก็บรรดานักแสดงมากฝีมือตอนดูผมไม่รู้สึกว่ามีช่วงไหนที่เบื่อเลยนะครับ ยังอยากตามดูอยู่ตลอดใครที่ดู IMAX จอใหญ่ฉากสวยๆก็ยังมีให้เห็นเยอะครับมีสัดส่วนพิเศษสำหรับ IMAX ที่ระบบปกติมองไม่เห็นอีกด้วยแฟนคลับก็ลองเลือกดูครับราคาในฉบับลง IMAX เนี่ยถ้าจะไม่ผิดก็ไม่ได้ต่างจากราคาลงปกติมากยังไงก็ลองเลือกดูนะครับติดตามมานานทุกเวอร์ชันทั้งฟังทั้งอ่านทั้งดูก็คาดหวังเยอะนะครับแต่มันดูเหมือนว่าจะเยอะเกินไปหน่อยสำหรับภาคที่3นี้รอดูหนังภาคแยกอย่างเขาสมิงกวางก็แล้วกันครับยังไม่จบง่ายๆสำหรับจักรวาลนี้นะครับมีท้ายเครดิตนิดหน่อยเป็นเซอร์ไพรส์ด้วยมาเล็กแต่ทำให้ผมได้อยากดู spin-off ที่กำลังจะมามากๆก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับธี่หยด3จะมี4หรือเปล่าไม่รู้ตอบยากเลยครับแต่น่าจะมี spin-off อันนี้แน่นอนใครที่ดูมาแล้วรู้สึกยังไงยังคงรอคอยอยู่หรือเปล่าลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับอยากฟังความคิดเห็นของทุกคนแล้วก็อย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะmheemovie ใกล้1ล้าน Subscribe แล้วใครยังไม่ได้กดกดกันเถอะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนถึงตอนนี้ด้วยครับแล้วก็อย่างที่บอกทุกครั้งสิบปากว่าหรือจะเท่าตาเห็นครับเรื่องราวสยองขวัญของครอบครัวตัวยอนี้จะยังทำให้คุณขนหัวลุกได้หรือไม่ไม่มีใครตอบได้นอกจากตาคุณและตัวของคุณเองครับกับธี่หยด3ฉายแล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์และระบบ IMAX ด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยพูดแถมใครฟังมาถึงตรงนี้ก็ตามนั้นแล้วกันครับคือ ช่วงหลังเนี่ยเริ่มมีแฟนช่องเนี่ย มาขอถ่ายรูป ผมพูดตรงๆนะผมโคตรดีใจเลย <laughs> ไม่คิดว่าจะมีใคร จำได้เวลาเจอกันข้างนอกนะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาถ่ายรูปด้วยกันนะครับถ้ามีโอกาสเจอกัน แล้วจำกันได้อยากเข้ามาทักทายมาพูดคุยกันมาถ่ายรูปกัน ยินดีมากๆนะครับก็แค่นี้แล้วกันครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ขอติดตามกันต่อไปครับขอบคุณครับ